เธอไม่ต้องพูดอะไร แค่มองตาคู่นั้นฉันรู้เธอเองก็หวั่นไหว เข้าใกล้อีกนิดหนึ่งได้ไหม ไม่อยากให้คืนนี้เข้ามาเพื่อแค่ผ่านไป Baby โลกจึงหยุดหมุนมันมีเพียงแค่เราเท่านั้น I don't care พรุ่งนี้จะเป็นไงช่างมันมันไม่สำคัญ ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า ถ้าเธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหม ขอแค่เราได้มองตาและจับมือของฉันไว้ I do it how you like it.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับ
How you like it
พีพีกฤษฏ์ครับผมสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โห
โอ้
นี่ยังอัพไอจีไม่เสร็จเลยอะ
ยังไม่ถึงเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บไว้ก่อน
<laughs> เอางี้ผมบอกก่อนใครที่ดูวันบันเทิงอยู่ตอนนี้ คุณติดแฮชแท็กให้เราหน่อยนะพีพีกฤษฏ์นะฮะ เพราะว่ามาพร้อมกับเพลงใหม่ล่าสุด
ครับ
อืม
I do it how you like it
How you like it ครับผม
นี
เออแปลว่าอะไรก่อนดีกว่า
่
พี่แปลไม่ออก
เอ้ย
มันแบบแบบมันประมาณว่าแบบฉันจะทำในสิ่งที่เธอชอบอะไรอย่างเงี้ยอ
อ๋
นี่่
า
เพลงนี้คือจริง
อ
ๆ แล้วเนี่ยเมื่อกี้เห็นพีพีคือ ขยับนิดนิดหน่อยหน่อยๆ แต่เซ็กซี่มาก
ขยับเยอะไม่ได้เพราะว่าแน่นมาก <laughs>
<laughs> เมื่อกี้แอบบอกว่าไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหม
ก่อนเข้ารายการแบบหิวเหลือเกินหิวเหลือเกิน
กินตอนเช้ามานิดหน่อย
เออ
เฮ้ยแต่แปลว่าคุณอ่ะเป็นมืออาชีพมากไงคุณเต็มที่มากอ่ะผมอยากให้พีพีได้ทักทายแฟนๆวันบันเทิงก่อนตอนนี้เลยอ่ะเชิญครับ
ครับ ครับผมก็สวัสดีครับพี่พีนะครับผม
น่าร
นี
นี่
ักคือหลายหลายคนน่ะแซวว่าคุณน่ะหน้าแบบออกแนวแบ๊วนะ
่ต้องพูด ว่า
แต่ว่าเพลงใหม่มาเนี่ยมันมีความเซ็กซี่ผสมมาคุณทำได้ยัง่ไง
ใช
คุณใส่จริตอะไรเข้าไป
แบลนะ
เหรอ
อันนี้คือระดับแบล
นี่แบลนะ
หมายถึงว่าในเลเวลของความเซ็กซี่ของพีพีอันนี้คือระดับแบล
เหรอ อ๋อถ้าเซ็กซี่จะอีก step หนึ่ง
ไม่ไม่ใช่ มันก็ก็ก็แบบมีหลายมุมครับผมก็จะมีเซ็กซี่ด้วยน่ารักน่ารักด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
เออ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่าฮะ
คือเราเคยคิดไหมว่ามันจะออกมาแบบว่าเป็นแนวเซ็กซี่แบบนี้
ก็ ที่จริงที่จริงไม่ไม่ไม่ได้กะว่าให้เซ็กซี่มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่
เออ
ครับ
พอแบบเหมือนพอใน process เพลงมันเพลงมันเริ่มออกมาเป็น rough draft แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเรามา way นี้ก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอยากให้มันดูแบบมีความเซ็กซี่ด้วยโรแมนติกด้วยแต่ว่าเน้น
อืมฮึอืมฮึ
mood โรแมนติกมากกว่าครับ
อืม
คือคือพูดเลยได้ไหมว่านี่เป็นเพลงที่พีพีต้องการแบบ present ความเป็นตัวเอง สิ่งที่เราแบบว่าเชื่อมั่นแล้วก็ส่งไปให้มากขึ้นอย่างนี้ไหม
ครับก็ที่จริงทางนาดาวมิวสิกอย่างเงี้ยครับผมเขาก็ให้พีอยู่ในทุก
เออ
process ของการทำเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะ
เออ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 
อ๋อ
ฉะนั้นเรื่องราวที่เล่าในเพลง หรือว่าตัว เอ็ม วี เองพีตัวพีเองก็จะมี input ลงไปด้วยทั้งหมด
ครับ
หรอก็จะต้องถามอะว่าเสื้อผ้าคือมีส่วนในการเลือกแบบหมดเลยหรือเปล่า
อะไรอะไร
พี่อยากใส่สักชุดไหม
ฮ่าผมอยากใส่ชุดทอดไข่ดาวเหลือเกิน
ว้า ย
มันเซ็กซี่มากเลย
คือ ก่อนที่จะถามพี่ช่วยดูเอวพี่กับเอวลูกก่อน
เขากันอยู
เฮ้ย คุณต้อง
เท่ากันตรง
่
คุณต้องดูแลหุ่นเป็นพิเศษด้วยไหมสำหรับ
ไหน
เอ็ม วี เพลงนี้
ก็ที่จริงก็ก็ต้องมีการดูแลตัวเองด้วยครับผม
อ่าฮะอ่าฮะฮะเออพีออกมาเขาบอกว่า
อื ม
visual มันดีมากแต่มา
ครับ
ดีมากจริง
เจาะลึกเรื่องของเนื้อเพลงกันหน่อย เพราะว่าพีพีบอกเองนะว่ามีส่วนในทุก process ใช่ไหมเพลงนี้เป็นพี่เอิร์ธภัทรวีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วได้คุยกันแลกเปลี่ยนไอเดียยังไง
ก็ที่จริงดีใจก่อนอื่นคือดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากที่ที่
อ่
อืม
ได้เจอทำงานกับพี่เอิร์ธด้วยเป็นครั้งแรกของพีเหมือนกันครับผมก็เราเราก็มีการแบบปรับจูนกันหลาย
า ครับ
ๆ แบบที่จริงก็แก้อยู่หลาย draft ครับผมเพราะบางคำมันอาจจะไม่ไม่เหมาะกับเรา
หรอ
บางคำมันจะแบบเป็นคำของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าพี่เขาแบบน่ารักมากแล้วเขาสอนพี่ตลอดแบบหมายความว่าแบบตอนอัดอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่
ครับครับครับ
อืม
เห็นอย่างเงี้ยครับผมเขาก็ไปคุมอัดด้วย แล้วเขาพร้อมพร้อม
อืม
อ๋อ
ที่จะปรับตามเราทุกอย่างเลยครับผม
แสดงว่าเขามีการคายตะขาบบางอย่างออกมาให้เราด้วยใช่ไหมคะ
เฮ้ย เออเป็น
เออนิด
ใน
ไอเดีย
นึง
การมีการถ่ายทอดอะไร
เพลง
ไม่เหมือนที่คิด
ต่างๆก็มี
เขา
ตอนที่คิดนึกว่าจะง่าย
การปรับจูนให้
อ่
พอไป
เป็นความ
า
ทำจริงมันก็
ลงตัว
ใช่ครับ
ระหว่างเพลงที่พี่เขาทำกับตัวเราเองที่เป็น
ใช้เวลาจูนพอสมควรแต่ว่าข้อดีคือเอิร์ธ
ใช่
คนร้อง
ก็
ครับ
ด้วย
มีมีท่อนไหนที่พีพีแบบว่าออกแบบวิธีการร้องด้วยตัวเองไหม
เป็นคนที่เขา เขาเปิดรับ แล้วเขาก็อยากทำอะไรใหม่ๆขณะเดียวกันพีพีเองก็ open ในการที่จะทดลองก็ได้ผลลัพธ์
อย่างคำว่า I do it how you like it อย่างเงี้ยครับผมก็เป็นคำที่พีเสนอเข้าไป แบบหมายความว่า
เหรอ
ช่วยช่วยช่วยกันปรับกับพี่เอิร์ธครับผมอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออขอขอขอสักหนึ่งครั้งได้ไหมเอาเอา
อืม
ยังไงนะ
จริตเขาว่า I do it how you like it อย่างเงี้ย
เอาท่าด้วยให้พี่พัดได้ทำตาม I do it how you like it เออ
รู้สึกมันจะแค่นี้เองนะ ในเต้น
อ่าโอ
อ่
อ่า
เคโอเคยังไงนะ
า
ครับผมมันก็จะแบบ
ขอขอท่อนหนึ่งอ่ะ
I เออจับมือของฉันไว้ แล้วก็ I do it how you like it แค่
โอ
นี
นี้เองฮะ
้ยคือคุณใช้ร่องเสียงได้แบบเซ็กซี่มากเลยนะ
่ จริตคุณก็ได้อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวจบรายการไปเต้นแบบเต็มๆกับพีพีด้วยละกัน
แล้วฮะ เดี๋ยวลงไอจีให้เลย
ได้เลยได้เล่ย
นี แต่ต้องถามเรื่องนี้ด้วย
ผมบอกเลยผมดูคนอื่นถ่ายมาไม่มีใครเหมือนคุณสักคนเลย
<laughs> เธอทำให้เหมือนเป็นคนแรกเดี๋ยวให้พีพีช่วยสอนนะคะฉันอยากรู้เรื่องของพระเอก
ได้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 
เอ็ม วี คือเห็นแล้วบอกเลยว่าน่ารักมากๆ
เอออเล็ก
ครับ
คุณอาเล็กธีรเดชเป็นยังไงมายังไงถามก่อนเลยเลือกคนนี้เองเลยหรือเปล่า
น่ารักมากครับ ช่วยช่วยกันเลือกกับพี่พี่ทีมงาน ที่จริงมีมีมีหลาย
เออ
choice มาก แต่ว่า choice ที่เราเห็นตรงกันก็คือพี่อเล็กครับ
ทำไมทำไมเราถึงเลือกเขามาเป็นพระเอกใน เอ็ม วี เพลงนี้หรือว่าเขามีความเซ็กซี่หรืออะไรบางอย่างหรือเปล่าที่เราเรารู้สึกว่าเข้ากับเพลง
คือที่จริงติดตามเขามาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเราเราเราอยากได้แบบ
เออ
คือเขาเขามาถามพี่ก่อนว่าอยากได้แบบพระเอกมีเป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเออพี่ก็เลยบอกว่าแบบ
เออ
อยากได้เป็นพี่อเล็กเพราะว่าเราตัวพี่เองอะพี่รู้สึกว่าแบบอยากได้คนที่โตกว่าพี่ด้วยแล้วแบบ
อ๋อ
อืม
แล้วเป็นเคมีใหม่ๆของพี่ด้วยเพราะพี่ยังไม่เคยร่วมงานกับพี่เขาเลยครับผม
แต่พี่เล็กเป็นคนขี้แกล้งมากๆเลยนะแล้วเวลาที่เราถ่ายกับเขาอะเราเรามีเขินหรือมีหลุดขำหรืออะไรบ้างไหมอะ
ก็เยอะเยอะครับก็มีก็มีเขินหลุดขำเยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะใช่ไหม เออเพราะว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่าเออพี่เล็กเป็นคนที่แบบขี้แกล้งขี้หยอกขี้แซวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาถ่ายรู้สึกแบบเซ็กซี่มาก
เฮ้ย เออไอ้ไอ้ขำผมไม่เท่าไหร่แต่เมื่อกี้คุณผู้ชมลองดูฉากอีกสักสองสามฉากนะที่เข้าฉากอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาจริงตัวพีพีเองอะเขินเลเวลไหน
อืม
ไม่เอาจริงๆคัดแล้วขำเลยนะ
อ้าว เฮ้ยไม่ไม่มีเขินแบบตัวขนลุกอะไรอย่างเงี้ยหรอ
<laughs> เออ
ก็มีเขินมีเขินบ้างเวลาแบบพี่เขาจ้องนานๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็แบบ
อ่า
เออ
จริงๆก็ก็ เนี่ยคัดมาก็คือขำหมดนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะมันมันเกรงๆนิดนึงไหม
นิดนึงนิดนึงแต่ว่าพี่เขามีแบบ professional มาก
เออไม่ไม่หมายถึงว่าคุณเก่งไหมว่าตอนน้องขอพีเออบิวกินอ่ะคุณเก่งคุณเก่งไหมตอนขอบิวกินอ่ะ
อะไรนะฮะ
ขอบิวกินหรือยังก่อน
พี่ไม่ค่อยขออยู่แล้ว
นี่ แสดงว่าเขาก็คือเห็นภาพตอนที่ เอ็ม วี ออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เขาเขาดูพร้อมทุกคนเลยครับ
เหรอ เฮ้ยไม่มีแบบว่าไปไปคุยหรือว่าปรึกษากันอะไรอย่างนี้มีไหม
เฮ้ย
มีให้พี่ๆคนอื่นดูแต่ว่าไม่ได้ให้บิวกินดู
ตั้งใจไม่ให้เขารู้
ตั้งใจตั้งใจ
ไอ้ยา
แล้วแล้วแอบถามหน่อยสิแล้วตอนที่เขาเห็นนะเขาแบบว่ามี feedback ตอบรับกลับมาให้เรายังไงบ้างไหม
เออ reaction อะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีทำ reaction ด้วยกันด้วยก็เดี๋ยวจะปล่อย
ว้าว
อ๋อเฮ้ยฉันอยากเห็น
ครับผมใช่แต่ว่า เขาเขาก็น่ารักนะครับเขาก็ไม่ได้ว่าเลยเลยเขาแบบ support เต็มที่ครับผม
อื
อืมอืมอืมชวนเขาเต้นยัง
มน่ารักอ่ะ
เขาเต้นไปแล้ว
เต้นไปแล้วเหรอเฮ้ยไม่ได้ดู
ใช่ ไปดูได้ที่นาดาวมิวสิกครับ
อ่าคุณผู้ชมครั่บนี่คืออีกหนึ่งเพลงล่าสุดจากพีพีกฤษฏ์นะครับต้องบอกว่าเป็นกระแสที่แรงมากมันเป็นความเซ็กซี่ที่มันไม่ได้เกินเบอร์นะแต่มันน่ารักมันเคลิบเคลิ้มมันวาบหวามมันโรแมนติกมาก
นี อืม
ว้าวว้าว
คุณทำออกมาได้ดีมากว้าว
<laughs> เป็นคำนิยามที่คุณมีให้กับมีเพลงนี้
ชอบ เออ
ครับ
ฝากเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นช่องทางการติดตามขายเงาขายงานฝากลงฝากร้านเชิญครับพีพี
ครับผมอยากฝากทุกคนไปดู
เชิญค่ะ
เอ็ม วี นะครับผมที่ YouTube Channel นาดาว Music นะครับแล้วก็ฟังเพลงพีได้ที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางครับผมแล้วก็ไปเล่น challenge ที่ TikTok กันด้วยครับ
นี
คือให้เต้นเพลง่นี้ใช่ไหมเต้นท่าเพลงนี้
ใช่มีมี challenge ให้เต้นเพลงนี้อยู่ครับ
อ่าอย่าช้านะผมเต้นเป็นแล้วนะทุกคน <laughs> เอออ่ะขอบคุณแฟนๆทุกคนมากแล้วขอบคุณ
เออวันนี้ขอบคุณพี่พีด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
พีพีมากๆขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่
นะครับขอบคุณนะคัรับ
บ
ะ